กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ How to Play Studio และวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ในเกม Captain Willie
แล้วก็
<laughs>
มันหน้าใหม่ของกู มีคนโทรมาแล้วก็ นี่เป็น part ต่อจากเกม part ที่แล้วนะครับน่าจะลงแยกกันเนาะแล้วก็ลงรวม
ลงแยกลงแยก
ซึ่งก็ลงแยกนะครับก็คลิปที่แล้วก็เห็นว่ากูกลัวมากคิดเลยนะครับก็ ทีนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะจะอัดต่อกันนะแต่ไม่กลัวแล้วก็คลิปนี้ก็
สำหรับเกมนี้ก็เคยเป็นเกมที่อยู่ในหนึ่งในเกมของ
ไปนะครับ
EGO นะครับซึ่งเป็นเกมฟรีเนาะซึ่งผมก็เคยเล่นมาแล้วซึ่งในเกมนี้ก็มาอยู่ในเวอร์ชันของ Roblox
ซึ่งถ้า
ซึ่งในเวอร์ชันของ Roblox เนี่ยมันก็มี ระบบหลายอย่างนะที่ในเกมฟรีใน EGO มันมีซึ่งขั้นแรกให้เราไปเอาไม่เห็นคุ้นเลย flashlight ทั้ง8 Robux โอ้โหทุกอย่างมันของขาย
ซึ่งถ้าเห็นจากคลิปแล้วก็เห็นว่าเสียงของกูต่างกันชัดเจนนะคือกูไม่กลัวแล้วนะครับอุ้ยล้มเลยพี่ตี
ก็บอกว่าให้เราไปเอา sponge
Captain Willie วิลลี่หรือวิลเลียนนะอ่าน
วิลลี่
ลี่ Captain Willie แล้วก็หน้าตาเหมือน Captain Willie วิลลี่นะถ้าเป็นตัวนะเป็น ก็ inventory ไฟฉายประมาณ800อันอยู่ในกระเป๋ากู จริงจ้ะ
ก็ให้เราเอา sponge จาก
ด้วย
ฟอนต์หน้าเรือไม่ใช่
ฟอนต์หน้าหรือ อะไรคือไฟล์ ให้ไฟล์
ปองมาละปอง
ก็พูดไปงั้นกูว่าเรื่องคนลุกมันกลัว
ต้องมีไม่ถึงไม่งั้นถึง ไม่งั้นทำไม่ได้ ต้องมาเอา sponge ก่อน
ซึ่งตอนกัปตันวิลเลียนตอนวิลเลียนก็ใช้ตัวมาขัดเรือก็ เนี่ย สร้างกูเป็นลูกเรือเลย
เรื่องทำความสะอาดแล้วเ
ตาเรือ
ม็ดข้างใต้อ่ะพึ่ง
ทำไมอ่ะมีผีเหรอ
มันมีอะไรทำความสะอาดไหมอ่ะ
ไปดูกันดิ
ไม่มี
กลัว
จนไม่มีมันไม่มี
ก็ เกมนี้เกมแนวไงครับผมไม่เคยเล่น
เป็นเกมชิวๆครับสำหรับเกมนี้
ต้องเป็นเรื่องของ ครัว เกมครอบครัวนะ
กูไม่เคยอัดลงช่องด้วยเพราะว่ากูแอบไปเล่นก่อนแล้วเกมมันไม่น่าสนใจ แต่รอบนี้เรามีเพื่อนไงเราเล่นกับเพื่อนได้
ไปเป็นหันฝรั่งนะ
หยิบมีดก่อนดิ
แต่ไม่ พูด
จังหวะนี้แหละแทงเลย
แบบนะ แทงใคร เสียงหันผมจริง
แหมมัน speedrun ได้อะ บอกให้เรารี energy supply
ที่กลัวว่า Captain Willie ถ้าเทียบกับเกมที่แล้วก็กูให้10กลัวเลย
เจอกันรีดิ อย่ายืนอู้ดิเมธ
มันหยิบไม่ได้
ต้องไปเอาไอเนี่ย shovel ข้างๆ
อ๋อคง เสียงตัด NPC เพื่อน ก็หลอนๆนิดนึงหลอน
อุ้ยเชี่ยพ่อของตาย
เชี่ย เว้ย แอบร้อนไปเลยมึง
jump scare กูแบบไอ้เหี้ย jump scare ทุนต่ำสัตว์อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ก็บอกว่าให้เราไปข้างหน้า
กัปตันวิลลี่ กัปตันทำรอบกูยิงแน่สัส
มันมีหลอดมันมี stamina นะแต่มันไม่บอกหลอด stamina วะ
มันต้องคำนวณเอาเอง
เฮ้ย
เดินช้าคือกัปตันไม่ชอบ ไปทางซ้ายเลย ขอไปคนเดียว อนุญาตโซโล่ กูไม่น่าโซโล่เลย
เอ้ยเดี๋ยว ทำไมเกมจู่ๆก็มีสีสันนะ
ไม่คือกูเห็นตัวละครกู ตรงนี้มีกุญแจ เจออะไรไหมพี่ กูก็ไม่ได้กลัวกลัวตะขาบในบ้านกูมากกว่า ในเกมมีสีสัน กูเดินติดลังไม้ ขึ้นไม่ได้หรอ ขึ้นได้ไปก่อน อ๋อมันต้องอันล็อกไปที่
ไอ้เมธมึงแล้วไอ้เหี้ย
กัปตัน
มันบอก
เมธอ่ะ
เตียง
ไอ้เมธมึงอวตารเป็นอย่างนี้กูโดดลงน้ำไปตั้งนานเลย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่
กูอยากโดดลงไปนานเลย ตันแม่งจำสแกร์พวกกู
กูดไนท์ทำไมเห็นแต่หาง
ไหน
วันที่สอรอลง
หาก็
ไปเอา sponge เหมือนเดิม
คือเกม ใช้แรงงานเด็กเหมือนเดิมนะ
พวกกูจำได้ว่าพวกกูเดินกันอยู่ไม่กี่จุดเองไม่ใช่เหรอวะทำไม ใช่มันไม่ใช่รอยตีนพวกกูนี่
เดี๋ยว ที่ผีไม่น่าใช่รอยตีนด้วยซ้ำ
รอยไอ้เหี้ย รอยตีกูไม่น่าเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำเว้ย
ใส่รองเท้าไว้ ใช่รอยใส่รองเท้า กูจะแต่งตัวให้เหมาะกับคนขึ้นเรือก็เถอะ ตันวิลลี่มึงพ่นน้ำไปเรือไปเลย ตันพ่นน้ำเปล่า นะ
นี่ รอยตีนอยู่ไหนอีกวะ
รักขัด ตายแน่เลย ก็จับสัตว์ขึ้นมาเป็นลูกเรือนะผ่าน
ทำไมมัน
มาต่อแขน
หายากจังเลยวะไอ้เฮียรอยตีนอันสุดท้ายเนี่ยมึงไป วิ่งไว้ไหนวะ
ตับ ฐานมึงเอาลอยไปไหน
นี่ก็มืดจังเลยเฮ้ย
ก็ไม่อยากปรับภาพตัดมันเด็กคุณ
ไปทั้งลำมีแค่นี้เหรอวะ
มึงเป็นเรืออะไรไดหมึกก็ไม่ใช่เรือตกปลาเหรออีกตกปลาสว่าง Captain Willie มึง ลอยตีไปไหน ถ้ากูเช็ดหัวเหม่งมึงนะ เช็ดได้ บีบคอกับตันบีบคอกับตัน
Your soul is mine now bro.
นะก็ น่าจะอีกชาติกว่านะกูจะตัด
นี่ไง
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็ไป หั่นมันฝรั่งมัน บางไงตัด
Speedrun speedrun supply supply supply
ได้แข่งขาวนอนแล้วหน่อย ง่วงแล้ว อัดเกมตอนเที่ยงคืน น่าจะ
กฎของการอัดเกมตอนเที่ยงคืน
ครับ
หนึ่งรักชาติศาสนา
ต่อ
สองกูจะหลับแล้ว
สาม
ข้อที่3เกมโนบิตะน่ากลัวมาก
อีกสักทีเปล่า
อ้าวจับสแกร์อีกรอบนึง โกรธ
เตียงไปไหน
จบนี้เสร็จ จบนี้เสร็จกูไปนอนดิ
นอนหมดทุกคน นี่ตี 4แล้วเรือพัง กระตุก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 เลยกระตุกเลย
หน้าเรือหน้าเรือ
ผีเรือล่มเฮ้
มาละ
ต้องเอาไม้ไปซ่อมใต้เรือปะ
เรือแตก ได้ หาเรื่องเข้า
หรือเปล่าวะ
หาไม้ ชิ้น
ก็เห็นตรงไหนรั่วนะ
ก็ได้แล้วนะ2ชิ้นเนี่ย
ครับผม
Luckily
เพลงนี่ก็ลุ้นเหลือเกินเจอตลอดเวลา
Fuck.
ไอเบสมึงรู้อวตารกูถ้าอวตารกูเป็นอย่างนี้กูโดดลงน้ำตั้งนานแล้วเว้ย
แล้วเรือมันแตกตรงไหนกัปตัน มึงปลุกกูมาเล่นๆใช่ไหมเนี่ย ใช้เวลาแกล้งไหมเนี่ยแต่ตี 4ปลุก มาซ่อมเรือ
Part of repair สร้างสะพาน
เมียปองปองปองนี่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 
ไหนอะไอแลนด์มึง
นี่ไงปอง
ไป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 
ใส่มันซ่อม เฮ้ยเก้าอี้วากิ้วมอง โอ้ เฮ้ยมึงมีคอมไว้ทำไมวะไอ้เฮียมันเล่นได้เหรอ
แน่ใจว่าคอม มีแค่จอย
ให้มันต่อกับอะไรแล้วนี่รอยอะไรใครก็ลนลาน โซบายออนเดอะด็อก ดัก
ด็อก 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 ด็อก
ด็อก
ด็อก
เอามาดีมันไม่ต้องใช้อะไร
กูนึกว่าตากูที่อะไรอ๋อไฟ เจเนเรต
มึง remember ได้ยังไงวะ
ที่อยู่ของคุณ มึงก็ทำตั้งแต่1900ปี เอาไปกิฟซัมเวย์ ต้องไปหา
รออยู่นี่แล้วกัน
เป็นยูทูบไม่ได้หรอ
โอ้ยเชี่ยมึงให้คนขวดสองคนแม่งไปหาเนี่ยนะ
พอใช้แรงงานผู้
กูไม่กลัวแต่กูก็ไม่อยากไปขี้เกียจ
พอใช้แรงงาน
กูว่าน่าจะมีที่เดียวแหละ
Somewhere บนเรือแต่อยู่ที่ไหน
มันจะมีที่ไหนได้อีกอะนอกจากที่ที่อันตรายที่สุดอะ
บนเรือไง
ไหนแบบไหน เรือ
ไม่ใช่ว่ะ
จริงก็ไม่ใช่เวลาอัดคลิปธรรมดาของกูนะ ขึ้นไม่ได้ ก็อัดคลิป เกมผีจัดตอนเช้า
ทำไมเราต้องมาอัดคลิปเกมผีวะในเมื่อเราไม่อัดคลิปขับจีตั้งแต่แรก
รู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาอัดคลิปเกมผีกูแหละตอนนี้คือไหน เปิดตอนเช้านั้นเราเกมผี เติมในช่องไหม นี่เป็นคลิป รู้เรื่องกลัวนะ957ลอง
957ใช่ไหม
เอ้ยแต่ตอนแรกมันไม่ใช่โค้ดไม่เหรอ
ตอนแรกมันเขียนว่าหาย
อ๋อ
What the fuck เติมด้วยกูสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม
Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking. There are nine more layers that this hell's pay.